สวัสดีครับผมมิตรการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังนะวันนี้นะฮะผมจะมา reaction ตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดให้ท่านผู้ชมรับชมอีกเหมือนเดิมนะฮะมาช่วยกันดูพร้อมๆกันนะว่าตัวอย่างนี้ดีไหมกับ Thor Ragnarok เป็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสำหรับ Thor Ragnarok นะฮะหลังจากผมเคย reaction teaser trailer ไปนะฮะคลิปที่แล้วสำหรับทอนะก็ต้องบอกว่ามีความตื่นเต้นแล้วก็แบบ เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเลยนะจากการ reaction คลิปนั้นก็มาคลิปนี้นะฮะเป็นตัวอย่างที่จะเผยเนื้อเรื่องราวให้เราได้เข้าใจมากขึ้นแล้วนะฮะเป็นตัวอย่างเต็มของหนังเรื่องนี้เลยเหมือนเดิมนะฮะก่อนจะไป reaction ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะที่ donate True Wallet มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะคุณพิเจน CH 110 บาทนะฮะคุณวิทิชัยแก้ววิหก3บาทแล้วก็คุณพันวสันต์2บาทนะฮะใครที่สนใจจะ donate เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับกับ Marvel Thor Ragnarok ไป
So much has happened since I last saw you. I lost my hammer, like yesterday, so that's still pretty fresh.
คุยกับใครอะคุยกับฮักเหรอ
I went on a journey of self-discovery, where I met you.
<laughs> ฮักโอ้ยเพลงเท่ว่ะ
Where are we? You have no idea.
เอ้าฮักกลับร่างแล้วเว้ย
Hela, the goddess of death, has invaded Asgard.
Oh, I've missed this.
โอ้ ย
You and I had a fight recently.
Did I win?
<laughs>
No, I won, easily. Doesn't sound right. Well, it's true.
โอ้แสดงว่าฮักมาแจมเรื่องนี้แบบเต็มๆเลยนะ
Asgard is dead.
โอ้โห
And it will be reborn in my image. I thought you'd be glad to see me.
I need to stop her here and now to prevent Ragnarok, the end of everything.
วิเชียภาพแม่งอ
So putting together a team.
ลังการมากเลยแบบภาคเนี้ย
Like the old days. Surprise!
<laughs>
This will be such fun.
โอ้โห
Hello. Hi.
เขาต้องเอาโลกิมาร่วมมือด้วย ฮักด้วย
These are fun.
โอ้ยอยากดูเลยเว้ย
I'm not a queen or a monster. I'm the goddess of death.
โอ้โห ล้ำชิบหาย
What were you the god of again?
เจ้าเป็นเทพอะไรนี่ถามเหรอเป็นเทพอะไรถามเหรอ โอ้โห ศึกโอสานเทพเจ้า เทพ สายฟ้าไง
They're sane, you and I. Just a couple of hot-headed fools.
Yeah, same. Walk like fire, die like water.
<laughs> เฮ้ยฮักมีการตัดผมใหม่หรือว่าหน้าตาเปลี่ยน ด้วย
Looks like fire.
And Hulk like raging fire, Thor like smoldering fire.
โอ้โห โอ้โหนั่นคือร่างของไอตัวโกงหญิงน่ะเหรอร่าง มันจะเป็นบอสร่างสุดท้ายอะไรเงี้ยแปลงร่างได้ปะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ reaction หนังเรื่อง Thor Ragnarok นะฮะความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างเต็มๆเรื่องนี้แล้วแล้วก็โอ้โหเป็นตัวอย่างที่ทำออกมาได้อลังการเหมือน teaser trailer ตอนแรกเลยว่ะดูไปนี่แบบมีความตื่นเต้นขนลุกขนพองยั่วน้ำลายทำให้แบบอยากจะไปดูหนังเรื่องนี้ให้เร็วๆที่สุดอะหนังก็จะเข้า2 พฤศจิกายนอย่างเงี้ยแม่แทบทนไม่ไหวแล้วว่าแบบหนังมันจะดีขนาดไหนวะเพราะธีมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันถูกจริตกับคอหนังฮีโร่อย่างเราๆอยู่แล้วนะฮะดูจากความอลังการในภาคนี้แล้วเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละฉากเนี่ยสวยทุกฉากเลยนะหนังนี่มีความเป็นหนังอวกาศแล้วก็แบบแต่ละดาวที่แบบทอไปอะไรเงี้ยแม่งสวยทุกดาวเลยว่ะอย่างที่หลายๆคนคาดไว้นะฮะทีมของหนังภาคนี้ดูจะฉีฉูดฉาดและแบบมีความสวยงามแบบ โอกาสหน่อยแล้วเนื้อหาในภาคนี้ในคลิปนี้ก็เผยอะไรให้เห็นแบบมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะจากการที่ว่าทำไมทอถึงโดนจับไปทอเขาทำอะไรหลังจากแอสการ์ดล่มสลายเขาเดินทางตามหาตัวเองแล้วก็โดนจับไปอะไรทำนองนั้นแล้วก็แบบศัตรูของเขาเนี่ยเฮล่าที่ทำลายดาวแอสการ์ดเนี่ยก็ยังเป็นศัตรูหลักในภาคนี้อีกด้วยนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งฮักมีทั้งโลกิแล้วก็ใครอีกคนว่าผู้หญิงอะไม่รู้เหมือนกันนะฮะมาเป็นแบบเหมือนรวมแก๊งเล็กๆอ่ะปราบเฮล่าอะไรเงี้ยโอ้โหน่าดูมากผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะเพราะว่ามันน่าดูสุดๆแล้วตัวอย่างตัดต่อมาได้ดีมากให้คะแนนเลยแล้วกันนะฮะเอาไป5เต็ม5แล้วกันแม่งดูไปแล้วแบบโอ้โหไปติดประต่อความเป็นตัวอย่างที่แบบ perfect มากๆแล้วสำหรับทอเนี่ยทำดีตั้งแต่ teaser trailer แล้วพอมาตัวอย่างเต็มก็ยังแบบตัดต่อมาแบบเร้าใจอีกต่างหากก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะฮะสำหรับตัวอย่างหนังเรื่องนี้ก็จบแล้วนะฮะสำหรับการ reaction หนังเรื่องนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวอย่าง Thor Ragnarok ไว้เจอกันใหม่กับการ reaction หนังเรื่องหน้านะฮะอีกเยอะเลยไปทำก่อนเจอกัน